ห้ามกินสลัดแบบนี้น้ำหนักขึ้นทันที 2 โล ถ้าเพื่อนๆชมคลิปนี้จนจบนะคะ จะรู้เลยว่าวิธีการกินสลัดที่ถูกต้องมันเป็นยังไง วันนี้อุ๋งอุ๋งนักโภชนาการจากเพจออกจากความเป็นหมู มีวิธีการกินสลัดแบบไม่ให้อ้วนมาฝากกันค่ะพอพูดถึงเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้องคิดอันดับแรกก่อนเลยก็คือการควบคุมอาหาร แล้วมันก็จะมีความคิดว่าติ้งขึ้นมาในหัวว่าการกินสลัดค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าการกินสลัดแบบไม่ถูกวิธีเนี่ยทำให้น้ำหนักของเราเพิ่มขึ้น 2 โลได้เลยนะคะ เพราะอุ๋งเคยเจอลูกค้าที่เข้ามาในคอร์สพรีเมียมของเราแล้วเนี่ยพอเราซักถามถึงประวัติการกินอาหารก่อนหน้านี้ของเขาในการลดน้ำหนักนะคะ ก็เจอว่าเขาเนี่ยจะเน้นกินแต่สลัดอย่างเดียวในทุกๆ มื้อเย็นค่ะ แล้วก็มื้อเช้าเนี่ยก็จะกินอาหารน้อยๆ แต่รู้ไหมว่าเวลาเรากินสลัดทุกมื้อเย็นแล้วสัดส่วนของอาหารที่มันไม่ถูกต้องค่ะ ที่จะเจอเลยก็คือจะเจอว่าลูกค้าเนี่ยกินสลัดเป็นผักเยอะๆเลยนะ แต่ว่าใส่น้ำสลัดครีม ใส่มายองเนสไปแบบเต็มที่เลย อันนี้บอกเลยนะคะว่าห้ามเลยค่ะ เพราะว่าเวลากินแบบนี้มันจะทำให้แคลอรี่ของอาหารนะคะ สูงมาจากไขมัน หรือที่อุ่มจะเจออีกเนี่ยก็คือจะเจอว่าลูกค้ากินสลัดแต่ว่าใส่พวกเบคอนค่ะ เพราะเวลาเราไปเจอตามร้านอาหารทั่วไปเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบเมนูสุขภาพในร้านอาหารพวกนี้ แต่การว่าเขาจะใส่อาหารที่เป็นแบบพวกเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงอยู่ในสลัดด้วยค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งที่อุ่งเจอมาเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบใกล้ตัวเลยคือ ซื้อสลัดตามตลาดนัดค่ะ อันนี้จะเจอมาว่า
Okay.
แม่ค้าเนี่ยจะใส่เป็นพวกธัญพืชค่ะ ที่เป็นแบบข้าวโพดลูกเดือยผลไม้มาเต็มที่ในสลัดเยอะมาก แต่แบบผักนิดเดียวนะ แล้วก็ให้น้ำสลัดครีมมาค่ะ ประกอบกัน คนที่ไม่มีความรู้เรื่องการกินอาหารเนี่ยเขาก็จะนึกว่าเป็นเมนูสุขภาพสามารถลดน้ำหนักได้ก็กินหมดเลยค่ะ อันนี้ขอบอกเลยนะว่า 3 อย่างที่ผมพูดมาเนี่ยห้ามหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำหนักเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 2 โลแทน แต่วันนี้นะคะ อุ่งมีเคล็ดลับด้วยกัน 3 ข้อที่จะกินสลัดยังไงไม่ให้น้ำหนักขึ้นค่ะ แล้วน้ำหนักลดลงด้วยซ้ำนะ ข้อแรกค่ะ คือการเลือกน้ำสลัดนะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูก่อนเลยว่าร้านค้าเนี่ยให้เป็นน้ำสลัดครีม หรือว่าน้ำสลัดใส เราจะต้องเลือกเป็นน้ำสลัดใสนะคะ
Okay.
ถ้าเป็นน้ำสลัดครีมอันนี้คือห้ามเลยนะ ไม่ให้กิน เพราะว่าน้ำสลัดครีมแคลอรี่สูงค่ะ แต่ถ้าเราเลือกน้ำสลัดใสมากินเนี่ย ก็กินได้แค่ปริมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะต่อมื้อเท่านั้นนะ ข้อที่ 2 นะคะ การเลือกเนื้อสัตว์ก็จำเป็นสำหรับเมนูสลัดเหมือนกัน เพราะว่าเราจะต้องเลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันค่ะ แล้วก็ไม่มีแคลอรี่ที่สูงอย่างเช่นพวกหมูยอเบคอน แฮม ไส้กรอกพวกนี้ห้ามนะคะ ให้เราเลือกเป็นพวกเนื้อไก่กุ้ง หมู พวกนี้แทนในการกินคู่กับสลัด แต่เราจะต้องมีปริมาณที่กินด้วยนะว่ามันต้องเหมาะสมค่ะ
Okay.
ส่วนข้อที่ 3 การเลือกคาร์โบไฮเดรตอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน คาร์โบไฮเดรตที่เราเลือกเนี่ยก็จะเป็นพวกธัญพืชที่เป็นข้าวโพดลูกเดือยฟักทองมันพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ แต่ที่เราเน้นเลยคือปริมาณที่กินค่ะ อันนี้สำคัญ เพราะปริมาณถ้าเรากินเยอะจนเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้แคลอรี่ต่อวันที่เราได้รับอะค่ะ เยอะมาก ฉะนั้นก็คือควรมีสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็น้ำสลัดในการกินสลัดให้ถูกวิธีแล้วน้ำหนักลดลงกันได้นะคะ สรุปแล้วเพื่อนๆทุกคนก็จะรู้วิธีการกินสลัดแบบถูกต้องที่จะทำให้น้ำหนักเราลดได้กันแล้วนะคะ แต่อย่าลืมนะว่าการกินสลัดเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้น้ำหนักเราลดได้อย่างยั่งยืนนะคะ มันต้องมีการควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายทำสองอย่างนี้ควบคู่กันไปด้วย ถึงจะทำให้น้ำหนักของเราลดลงได้แบบสุขภาพดีค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักได้ที่เพจออกจากความเป็นหมูสำหรับวันนี้อุ๋งอุ๋งก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ